สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้สดใสนะคะ ย่างเข้าฤดูร้อนแล้ว ค่ะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิต ต้องคิดถึงแหม่มชับหรือยายแหม่ม เมื่อวานนี้ก็นั่งเสียภาษีให้กับรุ่นน้องทางออนไลน์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ ไม่มีอะไรลดหย่อนเลย ก็ลองลองแกล้งใส่เข้าไปว่า สมมุติว่ามีประกันนะคะ ประกันเอาไปลดหย่อนได้คืนไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บก็ขี่เข้าไป รายได้ลดทันที จาก ห้าแสน บาท ใส่ประกันเข้าไป สองหมื่น ก็จะเหลือ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ แล้วฐานในการจ่ายประกันเนี่ยมันมีฐานของมัน ถ้าแตะอยู่ตรงนี้จ่ายร้อยละเท่านี้ มันลดหย่อนภาษีได้จริงๆ แล้วมันลดตอนไหน มันเอาไปหักตอนรายได้ทั้งหมดทั้งปีก่อนเลย เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆค่ะ ทุกคน รายได้น้อยย่อมเสียภาษีน้อยลง มันเอาไปลดลงจากรายได้ที่มากให้ลดน้อยลง มันหักเลยนะคะ หักตั้งแต่ตอนต้นเลย ซึ่งเมื่อสมัยก่อนไม่ใช่ มาหักตอนหลัง อันนี้หักตั้งแต่รายได้รับทีแรกเลย เพราะนั้นทำไว้ห้า อ่า เรามีเงินเดือนปีละห้าแสน สมมุติ เราทำไปแสนหนึ่ง เพราะว่าสรรพากรเขาอนุญาต หรือเขามีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่แล้ว ว่าทำแบบประกันทั่วไปเนี่ย ให้เอาไปลดหย่อนได้ หนึ่งแสนบาท แต่ถ้าอยากลดถึง สามแสน อีก สองแสน ต้องมีคำห้อยท้ายบำนาญ เป็นประกันรูปแบบแบบบำนาญคิดดูว่ามีเงินเดือน ห้าแสน มีประกันสัก สามแสน คุณเหลือรายได้ สองแสน แล้วคุณจะเสียภาษีไหมเนี่ย คุณจะเสียไหม เพราะฉะนั้นก็คิดเอาค่ะทุกคน จะมีประกันหรือไม่มี ดูที่เหตุและดูที่ผล ดูที่ความพอเพียงของตนนะคะ